5 อันตรายจากสิงโตที่คุณอาจไม่รู้ สิงโตสามารถวิ่งได้เร็วกว่าใจคิด คุณรู้หรือไม่ สิงโตสามารถเร่งความเร็วได้ถึง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แปลว่าถ้าคุณเจอสิงโตแล้ววิ่งหนี โอกาสรอดแทบเป็นศูนย์ 2. การจ้องตาคือความเสี่ยง หลายคนคิดว่าจ้องตาสิงโตแล้วจะทำให้มันถอย แต่จริงๆแล้วการจ้องนานๆอาจถูกตีความว่าเป็นการท้าทาย และนั่นอาจทำให้มันพุ่งเข้ามาเร็วกว่าเดิม 3. เสียงคำรามที่ได้ยินไกล 8 กิโลเมตร เสียงคำรามของสิงโตสามารถได้ยินไกลกว่า 8 กิโลเมตร นั่นไม่ใช่การขู่เล่นๆ แต่มันคือการประกาศอาณาเขต ถ้าคุณได้ยินเสียงนั้น แปลว่าคุณอาจอยู่ในเขตล่าสัตว์ของมันแล้ว 4. สิงโตล่าแบบเป็นทีม สิงโตไม่ได้ล่าแบบตัวเดียว แต่มันทำงานเป็นทีม ขณะที่คุณจ้องตัวหนึ่งอยู่ อีกสองตัวอาจกำลังอ้อมมาข้างหลังแล้วกบท้าย 5. เหยื่อส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวจนวินาทีสุดท้าย สิ่งที่อันตรายที่สุดของสิงโต ไม่ใช่ความเร็วหรือเสียงคำราม แต่คือความเงียบ มันสามารถคืบคลานเข้าใกล้เหยื่อโดยไม่ให้รู้ตัวเลย จนวินาทีที่พุ่งโจมตี